สวัสดีค่ะ เจอกับแยม Mom and Me อีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะแยมก็จะมารีวิวเครื่องอบฆ่าเชื้อแบรนด์แบรนด์หนึ่ง ซึ่งต้องบอกเลยว่าคุณแม่หลายๆคนต้องรู้จักอย่างแน่นอนนะคะ กับแบรนด์ OONEW เป็นแบรนด์ที่ผลิตสินค้าเกี่ยวกับแม่และเด็กหลากหลายเลยนะคะ เป็นเครื่องอบฆ่าเชื้อที่ใช้ตามโรงพยาบาลนะคะ ถ้าเกิดว่าสเปคอย่างเงี้ยก็จะราคาประมาณอยู่ที่หมื่นกว่าบาท แต่ว่าเครื่องเนี่ยราคาเพียงแค่ ห้าหกพัน เท่านั้นเองนะคะ จะเป็นไงนั้นเดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันค่ะ การใช้งานจะเป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยค่ะ เขาจะมาพร้อมกับ สี่ โหมดการใช้งานนะคะ มีใบรับประกันนะคะ รับประกันตัวสินค้าเนี่ยหนึ่งปี ก็มีศูนย์ที่ไทยนะคะ มี Hepa Filter แถมให้ทั้งหมด สอง ชิ้น นี่นะคะก็คือเครื่องอบฆ่าเชื้อของ OONEW นะคะ จะมีปุ่มกดด้านหน้านะคะ ก็เวลาที่เรากดปุ๊บ ฝาบนก็จะเด้งมาอย่างนี้เลย ก็ใส่ของด้านในได้ จุพวกขวดนมได้ประมาณ สิบสอง ขวด แล้วก็เขาจะมีระบบ safety ด้วย เวลาที่เรากดใช้งานเนี่ยแล้วเปิดนะคะ ระบบก็จะตัดอัตโนมัติ ทีนี้เนี่ยก่อนอื่นเรามาดูด้านในกันก่อน หลอดที่เขาใช้นะคะเป็นหลอด ยู วี ซี แบบเข้มข้นของ Philips ซึ่งจะบอกว่ามีทั้งหมด สอง หลอดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการฆ่าเชื้อของเขาก็จะคูณสองอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแต่ละโหมดกันนะคะ มีทั้งหมด สี่ โหมดค่ะ โหมดแรกนะคะเป็นโหมด auto ค่ะ ใช้สำหรับแบบฆ่าเชื้อแล้วก็อบแห้งอัตโนมัตินะคะ สามารถเลือกได้ทั้งหมด สาม ระดับเลยนะคะ สี่สิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด หกสิบเอ็ด คือสามารถปรับได้นะคะ โหมดนี้เนี่ยใช้สำหรับของที่แบบว่าเปียกนะคะ หรือว่าผ่านการล้างน้ำมาแล้ว ขวดนมก็อาจจะใช้แค่ สี่สิบเอ็ด นาที แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นพวกฟองน้ำที่แบบว่าเปียกหมาดๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะใช้เวลา ห้าสิบเอ็ด นาที หกสิบเอ็ด นาทีก็ได้นะคะ โดยโหมดนี้เนี่ยเขาจะรวมการฆ่าเชื้อ สิบ นาที แล้วก็ระบายอากาศอีกหนึ่งโหมดถัดมาค่ะ เป็นโหมดไฮไลท์เลยนะคะ โหมดสำหรับการฆ่าเชื้อ ยู วี อย่างเดียวนะคะ ใช้กับพวกสิ่งของที่แห้งหรือว่าอาจจะเป็นของเล่นหรือว่าโทรศัพท์มือถือที่แบบว่าเป็นสิ่งของแห้งๆค่ะ ใช้ได้หมดเลย ก็ปรับเวลาได้ทั้งหมด สาม ระดับนะคะ สิบเอ็ด นาที สิบหก นาที ยี่สิบเอ็ด นาทีนะคะ โหมดถัดมานะคะเป็นโหมด dry โหมดนี้ใช้สำหรับการอบแห้งอย่างเดียว สามสิบเอ็ด นาที สี่สิบเอ็ด นาที แล้วก็ ห้าสิบเอ็ด นาที หนึ่ง นาที โหมดนี้เราจะใช้ก็ต่อเมื่อเราอาจจะใช้โหมด auto แล้วยังไม่ทั่วถึง อยากจะเพิ่มเวลาในการอบแห้งให้นานขึ้น แล้วก็ใช้โหมด dry และโหมดถัดมานะคะ เป็นโหมด Storage โหมดนี้สำหรับการทำความสะอาดอย่างต่อเนื่องนะคะ อย่างเวลาที่เราอยากจะเก็บรักษาขวดนมให้สะอาดพร้อมใช้ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใส่อุปกรณ์ในนี้ จะสังเกตได้ว่าเครื่องอบฆ่าเชื้อเครื่องนี้นะคะ มีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือสามารถที่จะปรับเวลาการใช้งานได้ในทุกๆโหมดเลย และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่มั่นใจได้เลย เพราะว่าเครื่องเนี้ยใช้กับโรงพยาบาลนะคะ นั่นก็คือเป็นฝาปิดด้านบนแบบเป็นแบบตู้ทึบ คือเขาจะเน้นความปลอดภัย แล้วก็แสง ยู วี ซี ที่ทำงานอยู่เนี่ยค่ะ จะไม่กระเจิงออกมาด้านนอกนะคะ อันนี้ปลอดภัยมากเลยนะคะ ที่สำคัญค่ะ เครื่องเนี้ยเขามี HEPA filter ซึ่งตัว HEPA filter เนี่ยค่ะ เป็น HEPA ชนิดเดียวกับที่เครื่องกรองอากาศเครื่องใหญ่ๆเนี่ยค่ะ เขาใช้กัน ก็จะดักพวกกลิ่นพวกเชื้อโรค แล้วก็กรองอากาศที่ดีที่สุดเข้าไปในเครื่องนี้ เพราะฉะนั้นคุณแม่มั่นใจได้เลยว่าเครื่องเนี้ยปลอดภัย ทางโรงพยาบาลเขายอมรับเลยนะคะ ว่าปลอดภัยจริงๆ ที่สำคัญตอนนี้ค่ะมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ราคาปกติจะอยู่ที่หมื่นกว่าบาท แต่ว่าโปรโมชั่นพิเศษในในช่วงนี้นะคะ จะลดเหลือเพียง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ และมีของแถมให้เพิ่มเติมด้วยนะคะ นั่นก็คือ HEPA filter ทั้งหมด สอง ชิ้นด้วยนะคะ ใครที่อยากจะได้ราคาพิเศษแบบนี้ แล้วก็มีโปรโมชั่นของแถมดีๆแบบนี้ มีประกันนะคะ แล้วก็มีศูนย์ที่ไทย ก็จะ inbox สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมคลิปรีวิวคลิปนี้ค่ะ
สอบถามและสั่งซื้อได้ทาง ไลน์ แอด Mom and Me Store ไอ จี Facebook และเพื่อไม่ให้พลาดชมสินค้าดีๆเพื่อลูกน้อย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ